ทุกคนก็พูดกันไปหมดแล้วนะคะสำหรับเป้ยก็คงมีแค่ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ ก็ทุกคนก็พูดกันไปหมดแล้วนะคะสำหรับเป้ยก็คงมีแค่ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
มีมเมื่อกี้ที่พี่เป้ยพูดเมื่อกี้คือ
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
อันเนี้ยรักมากค่ะ
ได้ยินเรียกค่ะพี่นัทมีเรีย
พี่ขอยกมีมนี้ให้เป็นมีมแห่งปีค่ะ
เรามาเข้าสู่รางวัลนะ มันเข้าตัว
เข้ารางวัลเลยค่ะ
แลกไลน์ไว้คุยกันน่าจะปรึกษากันได้ดีนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ทั้งคู่ทั้งหมดเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ดังกระหึ่มชั่วข้ามคืนทันที กับเป้ยปานวาด ที่กล่าวประโยคเด็ดกลางงานประกาศรางวัล Nine Entertain Award 2025 หลังละครที่เป้ยเล่น เรื่องสงครามสมรส ได้รับรางวัลละครซีรีส์แห่งปี เหล่านักแสดงจึงต้องขึ้นไปกล่าวแสดงความรู้สึกหลังรับรางวัล ทั้งนี้เป้ยขึ้นกล่าวหลังแอปทักษะออน ทางเป้ยพูดออกมาว่า ทุกคนพูดกันไปหมดแล้วนะคะสำหรับเป้ยคงมีแค่ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นกันทั้งฮอลล์ซึ่งประโยคดังกล่าวเป็นประโยคที่ตัวละครของเป้ยใช้พูดในละคร จนกลายเป็นไวรัลไปทั่วบ้านทั่วเมือง หลังจากนั้นเป้ยก็ได้พูด ผัวที่ดีคือผัวใหม่ซ้ำอีกรอบ เคียงข้างขวัญอุสามณีหลังต้องออกมาประกาศรางวัล ซึ่งเป้ยก็ได้มอบประโยคดังกล่าวให้กับนัทมีเรียด้วยทำให้นัทมีเรียพูดออกมาว่า ประโยคนี้ต้องเป็นมีมแห่งปีเลยทีเดียว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ